สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลายคนขอเข้ามานะครับว่าช่วยรีวิวกันขอบให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตามสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับว่าให้ทุกคนไปสั่งดูนะครับนะวันนี้รีวิวตามสไตล์ช่างแซกนะครับ ก็นะ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ เรามาดูกันเลยครับผมว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ นะตั้งแต่ผมตัดผมมาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ผมตัดผมมา ผมไม่เคยใช้กันขอบยี่ห้ออื่นเลยนะ ก็ไม่ใช่ว่า อยากเปิดใจอะไรอย่างนี้นะครับ คือเมียไม่ให้ตังค์ซื้อนะครับ <laughs> ประเด็นคือเมียไม่ให้ตังค์ซื้อนะครับโอเคนะนอกเรื่อง โอเคครับผมมาดูกัน ตัวที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มตัดผม ใหม่ๆเลยนะครับนะผมก็เข้าไปดู รีวิวหรือว่าเข้าไปดูช่างร้านอื่นเขาใช้กันนะครับ ก็ นี่นะครับเป็นตัวนี้ครับ KEMEI 5017 นะครับนะหลายๆคนรู้ดีครับว่าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดี นะครับ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ เงียบนะครับเงียบถ้าเทียบกับตัวกันขอบบางรุ่นที่ซื้อมาเนี่ยราคาแพงๆเสียงยังไม่เงียบเท่านี้เลยนะครับนะครับอยากให้ดูนะครับเสียง นะครับอันนี้คือเสียงที่ซื้อมาแล้วประมาณ5เดือนนะครับเสียงที่ซื้อมาแล้ว5เดือนนะครับแต่ใช้ถึงปีหนึ่ง ก็ยังเงียบนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมซื้อมาตัวที่2แล้วผมตัดผมมา ตัดผมมา10กว่าปีแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ10ปีแล้ว10กว่าปีแล้วนะครับ ผมจะใช้แต่รุ่นนี้เลยนะครับ นะ อ๋อเดี๋ยว10ปีนี่ไม่ใช่ว่าผมใช้รุ่นนี้ตั้งแต่ปีแรกนะครับอันนี้ผมเพิ่งมาใช้ตอน5ปีหลังนะครับปีสมัยผมตัดใหม่ๆยังไม่ได้ใช้กันขอบนะครับผมยังไม่เคยได้ใช้กันขอบนะผมเพิ่งมาใช้ตอน5ปีหลังเนี่ยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ KEMEI 5017 นะครับแน่นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ไปสั่งเลยนะครับผม นะ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นี่คืออะไรคือสั่งร้านที่เขารับคมตีปีกกันขอบให้ตีปีกรับคมให้แล้วนะครับ นะเดี๋ยวไปซื้อกันเองนะครับมันจะไม่ได้แบบว่า ช่างทำไมผมซื้อแล้วมันไม่เหมือนช่างเลยนะครับเนี่ย มันไม่มีตีปีกกันขอบแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ครับให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าช่วงปีกเนี้ย ปีกตรงเนี้ยมันโดนตัดออกหมดนะครับแล้วก็ตีบางนะครับ ตีบางแบบนี้เลยนะครับ นะ ก็โอเคครับผมก็มันค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ถูกมากราคาก็จะอยู่ที่นะครับ ถ้าแบบลับคมนะครับ มันจะอยู่ที่300นะครับ300กว่าบาท350ประมาณนี้แหละไม่เกินนั้นหรอกครับ นะแต่ถ้าใครไปบอกว่า ผมซื้อมาแค่200เองอ่ะอันนั้นไม่ได้ลับคมนะครับนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันก็ถูกก็จริงแต่มันไม่ได้ลับคมนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันได้แต่ถ้าไปซื้อไอ้200แล้วจะมากันขอบคมๆนะครับ กันขอบให้มันคมๆแบบนี้นะครับ ไม่คมนะครับ นะ มันใช้ไม่ได้หรอกครับมันกันขอบแบบ พวกงาน skinhead เนี่ยกันขอบกันอะไรเงี้ย ไม่สวยครับ อาจจะต้องไปนี่นะครับและเทคนิคการใช้นะครับอย่าไปกดแรงนะครับเพราะว่ามันคมนะครับนะไปกดแรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยที่ช่างเขาไปแต่งมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับหน้านี้มาก ดีพอสมควรนะครับมันไม่เหมือนพวกแกะกล่องโรงงานนะครับที่เขาจะทำ ลบคมให้อย่างดีนะครับก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกันขอบที่ผมเลือกใช้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนไปลองสั่งซื้อดูกันได้นะครับ ใครที่เคยใช้รุ่นอื่นแล้วลองกลับมาใช้รุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับผมว่าดีนะครับนะสำหรับตัวผมนะครับผมแนะนำเป็น KEMEI 5017 นะครับโอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกด ถูกใจนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย นะครับ